เครือ เอ เอส ที วี ผู้จัดการทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หน่วยข่าวต่างๆ
ครับ
ก็ต่างทำรายงานพิเศษ มีรายงานพิเศษชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็หลายท่านไม่น่าจะรู้ เราจะไปดูกันที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท manager ดอท co ดอท ที เอช เรามี section เพิ่มมาใหม่อีกประมาณ สองถึงสาม section
แล้วครับ
หนึ่งใน section นั้นนะคะ คนที่เป็นคนรักความคิดบวก เขาจะชอบมากเพราะว่าบางทีอ่าน
อ่า เหรอ
hardcore มันเหนื่อยไงคุณ
เออใช่
เขาก็จะไป section นี้ค่ะ feel good
เหรอครับ feel good
feel good feel good จะทำเรื่องแบบเรื่องดีๆ
อ่า
เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เราไม่เคยรู้
อ่านปุ๊บ รู้สึกดีเลย
feel good เลย รู้สึกดี เลย เหมือนวันนี้ที่เราก็จะรู้สึกดียิ่งกว่า
feel good แน่นอน ครับ ทำไมครับ
เชื่อไหมคะว่ามีเพลงโปรดเพลงหนึ่ง
อืม
ของป้าช้าง
เหรอครับ
ค่ะ ของป้าช้าง ป้าช้างในที่นี้คือเป็น
เป็นใคร
ชื่อ ชื่อเขาเรียกเหมือนเหมือนสมญานามอ่า
อ๋อ
เหมือนชื่อที่สมเด็จพระเทพของเราเนี่ยใช้เมื่อขอเพลงจากดีเจ
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ
อ่าแล้วดีเจคนนี้เนี่ยนะคะก็ออกมาเปิดเผยในรายละเอียดให้กับ
ครับ
Feel Good ได้ทราบก็คือร้อยเอกหญิงสุพรทิพย์คำทรงศรีนายทหารหญิงที่จัดรายการวิทยุลูกทุ่งพัฒนาค่ะ
ครับ
ในสถานีวิทยุวสเก้าหนึ่งสองนะคะคลื่นความถี่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ครับ
ของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสอยู่นราธิวาส
อยู่นราธิวาสนู่นอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
เป็นรายการโปรดของพระองค์ท่านนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมีแฟนเพลงคนหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
ชื่อป้าช้าง
อืม
โทรมาขอเพลงเนี้ยประจำเลย
โอ้
แล้วเมื่อวันหนึ่งดีเจสะดีเจท่านนี้ค่ะร้อยเอกหญิงสุพรทิพย์ก็ได้มีโอกาสพบกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฟิลกู๊ดเขียน
ครับ
บทความนี้ไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ
เมื่อป้าช้างเจอดีเจดีเจขวัญใจ
ครับ ครับ
พระองค์ท่านก็ก็รับสั่งว่าชอบฟังนะวันนี้เราก็ฟังแต่วันไหนติดงานเราก็ไม่ได้ฟัง แล้วก็บอกว่าเราคือป้าช้างเป็นคนขอมา
โอ้โห โอ้โห ขนลุกเลย
ขนลุกไหม
ขนลุกเลย
ดิฉันเป็นดีเจฉันต้องขนลุกเลยนะคุณ
ถ้าเราเป็นดีเจเราคงทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่เสร็จแล้วเพลงที่ป้าช้างขออยู่บ่อยๆเพลงนี้ชื่อเพลง
ครับ เพลงอะไรครับเพลงอะไร
เกลียดห้องเบอร์ห้า
อ๋อเหรอครับโอ
คุ้ณ ด้วยภาษาด้วยลูกเล่นของภาษาความสวยงามของภาษาสมัยก่อนเนี่ยมันเพราะจริงๆต้นฉบับเป็นคุณสายัณห์
ฮะ ครับ เป็นใครร้องฮะสายัณห์ สัญญาหรือเปล่า
สัญญาค่ะแต่ว่า
อ๋อครับ
เพลงที่พระองค์ท่านชอบเนี่ยนะคะเป็นการเป็นเพลงที่เป็นเพลงเชิงเชิงที่เดี๋ยวเราจะให้ฟังนะคะผู้แต่งคือพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีบัวชุลีค่ะนามแฝงคือแดนกระดิ่งทอง
ครับ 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 ครับ
เราหาได้แค่เวอร์ชันนี้จริงๆ
อ๋อครับ
ไปฟังไหม
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญท่านผู้ชมนะครับรับฟังเพลงโปรด
เกลียดห้องเบอร์ห้า
ของสมเด็จพระเทพนะครับเมื่อยี่สิบ
สักนิดนึงสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ปีที่แล้ว เชิญครับ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแร มชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนหรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจาเบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงใกล้เสียงแฟนเก่าใน
อ๋อ เพลงนี้นี่เอง
ใช
ผมเคยได้ยินนะครับ
่เคยได้ยินสมัยเราเด็กๆเนาะ
ใช่นี่เสียงเพลงจากต้นฉบับ
ค่ะ
เสียงร้องของคุณสายัณห์สัญญาเลยนะครับเพลงเกลียดห้องเบอร์ห้านั่นเอง
สายัณห์สัญญา
เพิ่งทราบว่าเป็นเพลงโปรด ของสมเด็จพระเทพนะครับ
ของสมเด็จพระเทพใช
ที่ท่านขอดีเจ
่ ค่ะ
<laughs> ไปขอเพลงดีเจสมัยนั้น
แล้วท่านท่านอารมณ์ดีมากนะคะ ท่านท่านอารมณ์ดีมากท่านทุกครั้งที่ท่านขอท่านจะบอกจากป้าช้าง
อืม ครับ <laughs> โอ้โห เราเราได้ยินเรื่องแบบนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราปลาบปลื้มในใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม เนาะ ค่ะ
ติดตามคอลัมน์ดีๆอย่างนี้ได้นะครับ ในเว็บไซต์ manager dot co dot th ในคอลัมน์
ค่ะ
Feel Good นั่นเองครับ
อ่าติด